ชีวิตติดสวนทำสวนยุคใหม่สวัสดีครับ พี่น้องเพื่อนๆผู้รักในการทำการเกษตรปลูกต้นไม้และทำสวนทุกคนครับฝากกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปของผมด้วยนะครับ คลิปนี้ผมจะมาแชร์ประสบการณ์การใช้งานหัวรดน้ำแบบมินิสปริงเกอร์ครับ เอาไว้เป็นอีกหนึ่งทางเลือกในการตัดสินใจสำหรับคนที่สนใจจะใช้งานอุปกรณ์ประเภทนี้ครับ ในตอนที่ผมเริ่มปลูกต้นไม้ใหม่ๆ ผมเลือกหัวรดน้ำแบบมินิสปริงเกอร์มาใช้งานในระบบน้ำของผมครับ ผมใช้มาสองปีแล้วครับ เห็นหัวเล็กๆแบบนี้ก็สามารถรดน้ำต้นไม้ให้โตได้นะครับ ตอนแรกบ่เชื่อว่ามันจะใช้ได้ผลครับ แต่เห็นว่ามันถูกก็เลยลองซื้อมาใช้เบิ่งครับมินิสปริงเกอร์เป็นหัวรดน้ำขนาดเล็ก ที่สามารถจ่ายน้ำได้ประมาณ หนึ่งร้อยแปดสิบถึงสองร้อย ลิตรต่อชั่วโมงครับ นั่นก็เพียงพอแล้วสำหรับต้นไม้ที่เฮาปลูกใหม่ครับบ่ว่าจะเป็นทุเรียน เงาะ หรือมะพร้าวน้ำหอมก็ตามแต่ครับ หัวรดน้ำมินิสปริงเกอร์แบบประกอบเสร็จ ก็มีขายแบบชุดสำเร็จรูปนะครับ สามารถสั่งซื้อทางออนไลน์ผ่าน Shopee Lazada หรือซื้อที่โกลบอลเฮาส์ก็ได้ครับ ยังบ่ได้ลำบากประกอบเองเหมือนผมครับ และที่สำคัญราคาถูกครับ เหมาะกับผู้ที่อยากจะเริ่มต้นทำระบบน้ำรดต้นไม้ครับ วิธีใช้งานคือทำการเจาะแล้วเสียบเชื่อมเข้าไปกับท่อ พี อี ที่เราเดินไว้เป็นท่อสาขาสำหรับรดน้ำต้นไม้ครับ อุปกรณ์เจาะคือมีดเจาะท่อ พี อี ครับ มันจะพอดีกับหัวข้อต่อเสียบใช้งานเลยครับ ข้อดีคือราคาถูกติดตั้งง่ายใช้สะดวกครับ ข้อเสียคืออุดตันง่ายครับเพราะมดชอบเข้าไปทำรังครับ ตอนที่เราเว้นการรดน้ำโดนในฤดูฝนครับ และใช้ได้บ่เกินสองปีครับ เพราะต้นไม้จะโตเกินวงน้ำของมินิสปริงเกอร์แล้วครับ ต้องเปลี่ยนเป็นสปริงเกอร์แบบหูช้างเพื่อให้จ่ายน้ำได้เพิ่มขึ้นและวงน้ำกว้างขึ้นครับ พี่น้องและเพื่อนๆมีความคิดเห็นจั่งใดเกี่ยวกับหัวสปริงเกอร์แบบนี้ครับสำหรับผมโอเคและรู้สึกพอใจครับใช้รดน้ำแล้วต้นไม้ก็จะเริ่มเติบโตได้ดีครับ ต้นทุเรียนที่ปลูกใหม่ผมก็ใช้หัวมินิสปริงเกอร์รดน้ำครับใช้รดจนเกือบสองปีครับทุเรียนก็จะเริ่มเติบโตได้ดีเป็นปกติครับสำหรับผู้ที่ปลูกต้นไม้ปีแรกเป็นจำนวนหลายต้น อย่างเช่นทุเรียนพันธุ์หมอนทอง แต่ต้องการทำระบบน้ำโดยใช้ทุนบ่หลาย ผมคิดว่าหัวรดน้ำแบบมินิสปริงเกอร์ น่าจะเป็นอีกทางเลือกหนึ่ง ที่ตอบโจทย์ได้อย่างน่าพอใจครับสำหรับผู้ที่สนใจอยากเริ่มทำสวนปลูกต้นไม้ การทำระบบน้ำรดต้นไม้บ่ยากอย่างที่คิดครับ อยากให้ลองใช้ระบบน้ำแบบมินิสปริงเกอร์เบิ่งครับ ฝากกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมในการทำคลิปต่อไปด้วยครับ ชีวิตติดสวนทำสวนยุคใหม่เจอกันคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ